ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านกอกหัวนา กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองแก้วหนองแวง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สิบสอง คน ครูประจำชั้นชื่อ นางสาวอรุณยุพาดาประสงค์ นางสาวอรจิราใจอุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนนายปิยวุฒิศรีชนะ หนึ่ง ด้านกายภาพ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของห้องเรียน การจัดโต๊ะเก้าอี้นักเรียน ครูเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ป้ายแสดงสถิติการมาเรียน ป้ายสมาชิก มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีตารางสอนตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน ป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน แสดงผลงานนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่านการค้นคว้าข้อมูล ป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ มีสื่อ ไอ ซี ที ที่พร้อมใช้งาน วัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในสภาพดี ปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย มีแสงสว่างที่เพียงพอ สาม บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพและเหมาะสมอยู่เสมอ รักและใช้ภาษาอย่างสุภาพกับเด็กเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณภาพครู หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ศึกษาข้อมูลเป็นรายบุคคล จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน ประจำวิชาที่ครบถ้วน มีการช่วยเหลือนักเรียนโดยให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง และรายงานผลพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ผู้ปกครองทราบ สอง การจัดการเรียนการสอน มีหลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปีที่ครอบคลุมตัวชี้วัดประจำหน่วย มีการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับบริบทของชุมชนและโรงเรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง อ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน ทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จทุกครั้ง สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีระเบียบวินัย แต่งกายสุภาพ สะอาด มีสุขอนามัยที่ดี ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างได้ มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความเป็นไทย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมประเมินห้องเรียนคุณภาพในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ